สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เกิดปีจอนะคะ หัวข้อนี้คือชีวิตคุณจากนี้ก็คือจากวันนี้แหละ วันที่ฟังคลิปนะคะ ไปจนถึงสิ้นปี หกแปด จะเป็นยังไงจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ก็ดูเป็นแนวทางไปเนาะ นะ จะได้ตั้งรับกันถูกนะคะ แล้วก็ไม่ว่าเรื่องราวจะเอ่อออกมาดีหรือไม่ดีนะคะ ก็จะได้ตั้งรับกันนะคะ อันนี้เป็น สิบสอง นักกษัตริย์นะคะ ก็สามารถนำไปดูควบกับเอ่อของ สิบสอง ราศีได้นะคะ แม่หมอทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ มาดูกันเลยนะ ขอพลังงานของคนที่เกิดปีจอกันเลย มาดูกัน ปีจอนะคะ ปีหมานั่นเองนะ มาดูซิว่าชีวิตของคุณนะคะ นับจากวันนี้เลยนะ จนถึงสิ้นปีจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างมามาดูกันนะ เปิดดวงคนปีจอ ใบแรกเป็น Page of Wands นะคะ อ่า วอนมาอีกแล้วนะ มีไฟนะคะ อ่า ห้าเหรียญ แปดถ้วย <coughs> คิงเหรียญ สามดาบ สิบเหรียญ High Priestess แปดคทา แล้วก็เป็นแปดเหรียญ โอ้โห ดวงด้านด้านการเงินดีเหลือเกิน เด่นเหลือเกิน ต้องบอกอย่างนี้นะคะ สำหรับคนที่เกิดปีจอนะคะ พื้นฐานดวงของคุณนะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะคะ จนไปถึง <coughs> ขอโทษ จนไปถึงสิ้นปีนะคะ การเงินค่อนข้างเด่น จริงๆแล้วเนี่ย พื้นฐานดวงของคุณมันมันเด่นอยู่แล้วนะ เรื่องการเงินนะคะการเงินเนี่ยจะเหมือนกับว่าหาได้ตลอดนะคะ เงินเข้าตลอดนะ ดวงมีทรัพย์สินนะ มีทรัพย์สิน มีความมั่งคั่ง ร่ำรวย มั่นคง ในเรื่องของการเงิน มันเหมือนกับว่าการเงินไม่ค่อยขาดสักเท่าไหร่หรอกนะ สำหรับชาวปีจอ แล้วมันเป็นอะไรที่ยิ่งทำยิ่งได้ด้วยนะคะ คุณเป็นคนที่หาเงินเก่งนะ แม่หมอจะบอกเลยว่าช่วงนี้คุณจะหาเงินเก่งมากๆนะคะ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง บางคนหาเงินได้หลากหลายด้านหลากหลายทาง แบบนี้เป็นต้นนะ ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานก็เช่นเดียวกันนะ คนปีจอก็คือจะมั่งคั่งในเรื่องของตำแหน่งเหมือนกันนะคะ บางคนได้ตำแหน่งใหญ่ๆโตๆแล้วมาพร้อมกับการเงิน การเงินได้อะไรเป็นกอบเป็นกำ หยิบจ่ายใช้สอยอะไรเรียกว่ามันเฟื่องฟูไปหมดนะคะ ร่ำรวย เป็นเศรษฐีอุดมด้วยเงินทอง แต่จะรวยขนาดไหนก็แล้วแต่พื้นฐานดวงบารมีของแต่ละคนไม่เท่ากัน จะเป็นลักษณะนั้นนะ การงานก็มีความเจริญก้าวหน้าดีมากๆนะคะ การงานจะมั่นคงนะ มันเป็นแบบนั้นนะ แต่ตัวคุณเองนี่ต้องพูดอย่างนี้ อืม แต่ตัวของชาวปีจอเองแม่หมออยากจะบอกว่าคุณต้องมีในเรื่องของประสบการณ์ความรู้และความสามารถคือคุณต้องพัฒนาตรงนี้ขึ้นมาด้วย พร้อมกับในเรื่องของแนวความคิดนะคะ เอ่อ แนวความคิดที่มันเป็นเหตุเป็นผลอะไรแบบนี้ เพราะว่าแม่หมอมองว่าตัวคุณเองอาจจะใช้ในเรื่องของอารมณ์มากกว่าที่จะเป็นเหตุเป็นผลนะคะ คุณมีในเรื่องของความกระตือรือร้นแหละนะ มีในเรื่องของการที่อยากจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆค้นพบหรือเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ แต่บางครั้งมันอาจจะยังขาดข้อมูลบ้าง มันอาจจะยังขาดความรู้อะไรที่แน่นๆบ้างนะ มันเป็นแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคือคุณต้อง ต้องมีความรู้มีทักษะ เออ มันต้องมีทักษะนะคะ แล้วก็มีประสบการณ์ มีความสามารถ ถ้าไม่อย่างนั้นคุณต้องหาที่พึ่งที่ปรึกษา มาช่วยเหลือกับคุณ ช่วงนี้แม่หมอบอกเลยว่าคุณพร้อมลุย คุณมีไฟนะคะ คุณพร้อมที่จะโชว์ศักยภาพ คุณพร้อมที่จะทำความมุ่งมั่น หรือว่ามุ่งมั่นที่จะทำให้เป้าหมายเนี่ยประสบความสำเร็จมันเป็นลักษณะนั้น คุณอาจจะเดินทางบ่อยหน่อยนะคะ คุณอาจจะเดินทางบ่อยหน่อย หรือคุณอาจจะต้องมีเกณฑ์ที่จะต้องแบบจำใจพลัดพลัดถิ่นนิดนึง อะไรอย่างเงี้ย เพื่อความสำเร็จเพื่องานหรือเพื่ออะไรบางอย่าง แต่สิ่งที่แม่หมอเห็นนะ คนปีจอนะ ตัวคุณเองเหมือนกับว่าคุณอยากที่จะละทิ้งอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วไปประพฤติปฏิบัติธรรมหรือไปบวชอ่ะ อืม มันเป็นลักษณะนั้น อยากจะปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ไปหาความสงบวิเวกให้กับกายใจแบบนี้ อันนี้พวกหนึ่ง แต่อีกพวกหนึ่งนะคะ คุณจะต้องละทิ้งบางสิ่งบางอย่างเพื่อไปหาความเจริญทางด้านการเงินข้างหน้า การสร้างเงิน การสร้างงานโอกาสหรือความร่ำรวยข้างหน้า บางคนอาจจะต้องแบบทิ้งประเทศไทยแล้วไปอยู่ต่างแดนแบบนี้ก็ได้นะ ไปอยู่ต่างแดนไปอยู่ต่างจังหวัดเพื่อเงิน เพื่อความร่ำรวยเพื่อการหาเงินแบบนี้ แต่อีกส่วนหนึ่งอย่างที่บอกนะคะ ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไปปลีกวิเวกสงบจิตสงบใจ มันเป็นแบบนั้นนะคะ เพราะอะไร ทั้งๆที่แม่หมอมองว่าจริงๆแล้วตัวคุณเองมีไฟในช่วงนี้พร้อมที่จะ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ <coughs> ลุยหรือมุ่งไปข้างหน้าน่ะ แต่มันติดที่ความคิดของคุณนะ มันติดที่ความคิดของคุณ ความคิดของคุณมันค่อนข้างที่จะ มันเป็นตัวขวาง มันเป็นตัวขวาง ความคิดบางทีมันเป็นความกลัว มันเป็น มันเป็นอะไรที่แบบกลัวทำไม่ได้ กลัวไปไม่ได้ คือกลัวน่ะนะ คือกลัวจะไม่สำเร็จ กลัวจะสิ้นหวัง กลัวจะเจอปัญหาแบบนี้เป็นต้นนะคะ แต่สิ่งที่เห็นเนี่ยแม่หมอมองว่าสถานการณ์ของการเดินทางสถานการณ์ของการที่คุณจะแบบเฟื่องฟูอ่ะมันมีนะ แต่สิ่งที่สำคัญคือคุณต้องเปลี่ยนความคิดแค่นั้นเอง กลัวจะเสียเงินบ้างกลัวจะแบบมีปัญหานู่นนี่นั่นคือมันหลายๆอย่างมากๆเลยอ่ะ อืม บางคนอยากจะ ทิ้งทุกอย่างแล้วไปร่ำรวยข้างหน้านะ แต่กลัว เออเนี่ยมันเป็นลักษณะนั้นน่ะนะ อยากจะไปนู่นไปนี่แต่กลัว มันมีความกลัว มันมีความไม่กล้า มันมีความบางอย่างที่มันเป็นอุปสรรคขัดขวาง อืม ความผิดหวัง ความเจ็บเจ็บปวดเสียใจบางอย่างมันเกิดขึ้นได้สำหรับคนปีจอนะคะ แต่ให้รู้ไว้เลยว่าถ้าคุณจะเลือกอยู่ทางโลกการเงินดีมากๆ ถ้าคุณจะไปทางธรรมคุณไปได้ไหมคุณก็ไปได้นะ แต่มันติดที่ความคิดของคุณเอง อืม ในเรื่องการงานก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยแหละจะบอกให้รู้นะคะ การงานมาพร้อมกับการเงินของคุณค่อนข้างที่จะ perfect หรือเรียกว่าดีเยี่ยม แต่ติดที่ความคิดของคุณเท่านั้นเอง ใครมีหัวหน้าหรือลูกค้าเนี่ยระวังนะ ระวังมีปัญหากับหัวหน้าหรือลูกค้านะคะ ด้วยความที่ตัวคุณเองก็อาจจะไม่แข็งพอหรือความรู้ หรือว่าศักยภาพอาจจะไม่ได้แข็งพอแบบนี้ อันนี้ก็ต้องระวัง นะ ที่จะทำให้เกิดความผิดพลาดได้ นะคะ แล้วอีกอย่างนึงก็คือลูกน้องเก่งกว่า ลูกน้องแข็งกว่าแบบนี้ ลูกน้องมีทักษะมากกว่า ประสบการณ์ความรู้มากกว่า หรือมีแบ็คดีกว่า อันเนี้ย ถ้าใครทำงานที่มีทั้งหัวหน้าทั้งลูกน้องก็ต้อง คุณต้องพัฒนาตัวเองขึ้นมา มันเป็นลักษณะนั้นนะ อืม ไม่งั้นคุณก็จะโดนเขาแบบอันนี้ได้อะเข้าใจไหมเออ เป็นเนี่ย เป็นลักษณะนั้น ต่อให้ตัวคุณเองจะมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ตื่นเต้นกระตือรือร้นหรืออะไรใดๆก็ตาม แต่ความหนักแน่นน่ะ เออ มัน มันน้อยกว่าเขา มันเป็นลักษณะนี้นะคะ อืม นะ แล้วก็ในเรื่อง ในเรื่องของความรักบ้าง ความรักมีไพ่แปดถ้วยเนาะ สามดาบขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ยแม่หมอมองว่ามันมีเกณฑ์ที่จะแยกกันอยู่นะคะ มันมีอะไรบางอย่างที่มันเป็นความรัก ความลับ ความรักที่ไม่เปิดเผยนะคะ เอ่อ คบกันหลบๆซ่อนๆไหม คบกันแบบไม่เปิดเผยไหม หรือว่าเป็นรักทางไกลนะคะ เอ่อ รักทางไกล รักต่างแดนแบบนี้เป็นต้น อีกฝ่ายหนึ่งก็คือเป็นรักที่แบบมันมีแต่การเดินทางอ่ะ เขาเดินทางบ่อย คุณเดินทางบ่อย มันเป็นความรักที่ <coughs> ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะตอนเนี้ย มันมีเกณฑ์ที่จะแยกจากกันมากกว่า มากกว่าที่จะอยู่ด้วยกัน เออ เป็นลักษณะนั้นนะคะ คนโสด คนโสดก็อาจจะเจอรักทางไกล แล้วก็ต้องระวังความรักที่มันไม่เปิดเผย ความรักที่มันมีนอกมีใน ความรักที่มันซับซ้อนแบบนี้นะ เออ เป็นไปได้นะ แล้วก็รักเพศเดียวกัน แต่ว่าอาจจะเป็นทางไกล หรือว่าเป็นรักที่ไม่ค่อยได้เจอ รักที่มันไม่สมหวังอ่ะ เข้าใจไหม รักที่มันไม่ได้สมปรารถนาแบบเราจะได้อยู่ด้วยกันทุกวัน อยู่ด้วยกันตลอด มีความสุขเจอกันบ่อย มันไม่ใช่ความรักแบบนั้น นะ ต่อให้คนมีคู่ก็มีอันเป็นเหตุที่จะต้องทำให้เป็นแบบนี้ด้วยเช่นกัน ในเรื่องของสุขภาพ ปวดหลัง อุบัติเหตุ การผ่าตัด โดยเฉพาะท่อนบน จะเป็นสายตาก็ได้ตั้งแต่คอขึ้นไปถึงหัวเลยนะคะ การผ่าตัด ผ่าคอ ผ่าบ่า ไหล่สมอง หรืออะไรเงี้ย มันเป็นไปได้หมด หรือว่าจะเป็นสายตาก็เป็นไปได้นะ ก็ต้องระมัดระวังนะ อุบัติเหตุที่มันจะเกิดขึ้นได้แบบนี้นะ หรือแม้แต่กระทั่งช่วงขา การเข้าเฝือก การเนี่ยเดินทางต้องระวังนะคะ การเดินทางอย่าขับรถเร็ว แม่หมอบอกเลย อย่าคึกให้มากนักนะ อย่าขับรถเร็ว มันมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ อืม มาดูกันต่อที่อีกหนึ่งสำรับนะคะ มาดูซิว่าสำรับนี้จะบอกอะไร มาดูกัน สำรับนี้จะบอกอะไรนะคะ ชีวิตคุณจากนี้ไปจนถึงสิ้นปีหกแปดจะเป็นยังไงจะเจออะไรบ้างนะ มาแม่นยำทรทึกมาตา พยายะ เห็นไหมอุบัติเหตุมาอีกแล้ว สมโนนะคะอ่า แล้วก็สหัชชะ <coughs> เอ่อชาวปีจอบางคนได้บวชกระทันหันไม่ทันตั้งตัวไม่ได้คิดว่าจะบวชมาก่อนไม่ได้คาดคิดมาก่อนนะคะอยู่ๆก็คือ ไปเลยไปบวชเลยนะแบบนี้เป็นไปได้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งต้องระวังก่อนไปบวชอาจจะเจอเหตุบางอย่างก่อนก็ได้เหตุที่มันไม่คาดคิดไม่คาดฝันบางคนหนีหนี้ไปบวชแบบนี้นะเป็นไปได้อีกเช่นกันบางคนไปมีเรื่องมีราวอะไรมาบางอย่างเสื่อมเสียชื่อเสียงมาบางอย่างอืม แบบนี้ก็ได้ระวังการทะเลาะเบาะแว้งมากๆเลยนะคะอืมการทะเลาะเบาะแว้งการมีปัญหากันนะไม่ว่าจะกับใครทั้งสิ้นนะการ ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงถูกดูถูกดูหมิ่น แบบนี้ได้รับ ได้รับสิ่งที่ไม่ดีอ่ะโดนว่าร้ายนะแบบนี้หรือคุณไปว่าร้ายเขาก็ได้สลับกลับกันได้นะคะอืมแต่ตัวคุณเองอย่างอย่างที่บอกแหละสิ่งที่แม่หมอเห็นเนี่ยมันมีพยายะขึ้นมามันมีอุบัติเหตุอุบัติภัยมันมี ความเหนื่อยยากเข้ามาแบบนี้นะคะหรืออีกอย่างมันเป็น ความผิดพลาดที่ไม่คาดฝันก็ได้ อย่างเช่นคุณคาดหวังว่าคุณจะได้สิ่งสิ่งนี้อะไรแบบนี้คุณคุณจะได้รับการเข้าข้าง <coughs> คุณจะได้รับการเอาใจใส่แต่กลับผิดคาดหรือกลับผิดพลาดเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะมันจะเป็นภาวะของความผิดคาด กับผิดพลาดเป็นไปได้ นะเป็นลักษณะนั้นนะบางคนก็มีเกณฑ์ไปงานบวชได้นะตัวเองอาจจะไม่ได้บวชหรอกแต่ไปงานบวชของเพื่อนไปงานบวชของคนใกล้ตัวใกล้ชิด พ่อแม่พี่น้องได้มาดูกันต่อนะคะ อโยปันนาต อมิตยู แม่หมอบอกแล้วว่าต้องระวังอุบัติเหตุการทะเลาะมากๆนี่อโยปันนาตนะคะมีศัตรูมากระวังโดนทำร้ายถูกปองร้ายเข้าถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลเลยนะถึงขั้น ถึงขั้นแบบต้องแอดมิดเลย นะคะแล้วติดกับพระอาทิตย์ด้วยอ่ะมาดูกันต่อนะ <coughs> โอ้พระศุกร์แล้วก็คนคอขาดกันไปเลยนะ คนคอขาดนี่หนักนะแม่หมอบอกให้นะคะมันเหมือนกับว่าดวงหรือชีวิตมันตกข่าวทุกร้อนอ่ะอืมมันตกข่าวทุกร้อนการเงินดีนะการเงินดีการงานดีแต่ว่าอันนี้มันเกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของคุณมันหมายถึงว่าการที่ไปมีเรื่องมีราวกับคนอื่นแบบนี้เป็นต้นมันจะต้องมันจะคนละเรื่องกันนะอืมการที่ไปสร้างศัตรูหรือไปอยู่ท่ามกลางคนที่คิดร้ายนะทำอะไรก็ทัวร์ลงแบบนี้ก็ได้โดนแบนเสียหายปัญหาทางการเงินลุมเล้าแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็สามารถเป็นไปได้อืมก็สามารถเป็นไปได้เนี่ยมันจะมีเรื่องที่ทำให้แบบไปที่ไหนก็ ก็ไม่มีใครต้อนรับอ่ะเอออันนี้มันต้องขึ้นอยู่ที่ตัวคุณละเนาะ เออไปที่ไหนก็จะแบบจะเจอโดนประนามหรือจะมีเรื่องมีราวทะเลาะกัน โดนขับไล่นี่ <coughs> นะ เพราะฉะนั้นนะ ชาวปีจอนะคะก็ต้อง เอ่อ ดูดูพฤติกรรมของตัวเราด้วยเนาะ อมิตยูนี่คือการเจ็บป่วยได้ด้วยนะการเจ็บป่วยหรือว่าการโดนทำร้ายจนเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาล สุขภาพการมีปัญหาสุขภาพ ไม่แข็งแรง นะคะ เนี่ยเป็นลักษณะนั้นได้นะอย่าห้าวหาญมันมีอาทิตย์ขึ้นมาคุณค่อนข้างห้าวหาญนะห้าวหาญรุนแรงแบบนี้แล้วก็ถือตัวถือตนอีโก้สูงแบบนี้เป็นต้นแล้วประมาทอีกต่างหากนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณมันจะเป็นความเสียหายร้ายแรงขึ้นลงขึ้นศาลเสียเงินเสียทองร้อนอกร้อนใจมีคดีความ เสียทรัพย์โดนลงโทษโดนฟ้อง <coughs> นะก็ต้องระมัดระวังการเซ็นสัญญาหรือการจะทำอะไรกับใครต้องระมัดระวังนะคะดูให้ดีๆเนาะต้องมีพยานต้องมีหลักฐานนะคะมาดูกันต่อ กาลี โหไพ่แต่ละใบมะแม่ นะคะโภคาเรื่องเงินน่ะดีแม่หมอบอกเลยเรื่องเงินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันดีหมดเรื่องเงินเรื่องเสน่ห์เรื่อง เอ่อเรื่องงานนะคะเนี่ยดีหมดเลยนะมันมีเกณฑ์เกี่ยวกับหลักทรัพย์สินทรัพย์ที่ดินมีเกณฑ์เข้าไปเกี่ยวข้องไม่ว่าจะซื้อหรือไม่ว่าจะขายนะคะทั้งบ้านทั้งรถทั้งที่ดิน นะหรือแม้จะเป็นโรงงานก็ได้แบบนี้เป็นต้นนะอืมแต่คุณต้องระวังพฤติกรรมของตัวเองจริงๆนะเนี่ยกาลีไพ่ใบนี้หมายถึงว่าคุณจะคุณจะเสียหายคุณจะสูญเสียเพราะพฤติกรรมหรือการกระทำของตัวคุณเอง <coughs> นะนอกนั้นถามว่าดวงอะดี ดวงดีมากนะ แต่ตัวเองจะทำตัวเองเสีย อันนี้เราก็ต้องควบคุมตัวเราเองได้เนาะ มันเป็นลักษณะนั้น จริงๆอะมีบุญสนับสนุนด้วยนะ เงินก็จะหาได้ง่ายมากๆ แล้วบางคนได้เงินจากหลายทาง จะติดต่อสื่อสารเจรจาค้าขายเนี่ยสำเร็จหมดนะ จะบอกให้รู้นะคะ อืม ประสบความสำเร็จหมดเลย ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะ ดีหมด แต่อย่าทำตัวเองนั่นแหละเสีย มันจะมีบางอย่างที่คุณอาจจะทำอะไรที่แบบ อาจจะเป็นคำพูดก็ได้ หรืออาจจะเป็นลักษณะท่าทางก็ได้ที่ทำให้ ทุกอย่างมันควรจะได้ไม่ได้ เออ มันพังหมดอะไรแบบเนี้ยนะคะ มาดูกันต่อนะ มูละมาอีกแล้วเห็นไหม เออ แม่หมอบอกแล้วว่าคุณเด่นนะเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะคะ เด่นจริงๆนะ มูละบ้านรถที่ดินโรงงานนี่มาหมดนะคะ เออ ความร่ำรวยความแข็งแกร่งแบบนี้เป็นต้นนะ หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับ เอ่อ บ้านของบรรพบุรุษ นะ ของครอบครัว การได้มรดกทรัพย์สินจากครอบครัว อ่า แบบนี้ก็ได้สำหรับคนที่มีเนาะ สำหรับคนที่มีใครไม่มีก็ไปอีกเรื่องนึงนะคะ เพราะทุกอย่างอ่ะมันไม่ มันไม่เกินกรรมนะ มันอยู่ที่บุญวาสนาของคุณด้วยนะคะ ต้องเข้าใจตรงนี้เนาะ นะคะ การจะได้เป็นผู้นำทำอะไรบางอย่าง แต่คุณอย่าหลงตัวเองว่าสิ่งที่เห็นมันเป็นแบบนั้น คุณจะหลงตัวเองว่าฉันดี ฉันเก่ง ฉันอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายมันกลายเป็นกระทำบางอย่างที่มันผิด มันผิด มันมัวเมาลุ่มหลง มันทำในสิ่งที่มันแบบมีเล่ห์ใน มีใต้โต๊ะ หรือมันมีอะไรที่มันตกติก มันมีอะไรที่มันเป็นกลลวงนะ อะไรที่มันไม่ใสซื่อ อ่า มันเป็นลักษณะนั้นนะคะ อะไรที่ไม่ดีเราก็อย่าทำก็แล้วกันนะคะ อืม นะ มันเนี่ย มัน มันจะมีแหละ เกี่ยวกับเรื่อง ส่วนใหญ่เป็นทรัพย์สินนะคะ ทำอะไรให้มันซื่อสัตย์โปร่งใส แต่ไพ่สลับกลับกันได้ คุณอาจจะเจอเรื่องตกติกแบบนี้ก็ได้ นะคะ บ้านรถที่ดินจำไว้นะ พวกทรัพย์สินต่างๆนานานะ ถ้าคุณไม่ตุกติกเขา คุณจะเจอเขาตุกติก เนี่ย ระวังการถูกหลอกถูกโกงด้วย หรือคุณไปหลอกไปโกงเขา มันมีอยู่สองกรณี ไพ่สลับกลับกันได้ มันเป็นลักษณะนั้น นะคะ มาดูกันต่อ อีกหนึ่งสำรับสุดท้าย มาดูซิสำรับนี้จะบอกอะไร ชีวิตชาวปีจอนะคะ จากวันนี้จนถึงสิ้นปีหกแปดจะเป็นยังไงจะเจอกับอะไรมาดูกัน ทำบุญเยอะๆ โดยเฉพาะความกตัญญูจะช่วยได้นะคะ บุญจากการอนุโมทนา บุญจากการทำเกี่ยวกับสาธารณะกวาดลานวัดอะไรใดๆก็ตาม บุญตรงนี้จะช่วยได้นะคะ จะทำให้อุปสรรคอะไรที่มันเข้ามาขัดขวางแม้แต่กระทั่งอุปสรรคทางด้านความคิดของคุณนั่นแหละ มันก็กระจายหายไปได้นะคะ อืม การขอขมาพ่อแม่ เออ เนี่ยไพ่ขึ้นเกี่ยวกับการขอขมา ขอขมาพ่อแม่ ขอขมาผู้มีบุญคุณ จะทำให้ชีวิตของคุณรุ่งเรือง แล้วต้องไปกวาดไปทำกวาดลานวัดด้วยก็ได้ ล้างห้องน้ำ หรืออะไรก็ได้ที่เป็นงานสาธารณะ แต่ถ้าไปทำที่วัดได้จะดี เพราะบางทีมีผู้ปฏิบัติธรรมมาเนาะ ให้เขาเดินสะอาดสะอาดแบบนี้ ให้เขาเดินบนพื้นสะอาดสะอาด คุณจะแบบได้บุญเยอะมาก อืม นะคะ แล้วก็ความคิดของคุณเนี่ย แม่หมอจะบอกให้ทำให้คุณป่วยทางจิตได้นะ นะ ตั้งแต่เปิดมาในรอบเซลติกแล้วนะคะ ความคิดของคุณค่อนข้างที่จะคิดอะไรไปแนวแนวลบ คิดลบ คิดไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ระวังป่วย ป่วยทางจิตนะคะ ความคิดเนี่ยทำให้คุณทำให้จิตคุณป่วย อันนี้ต้องระมัดระวังนะ พยายามสร้างกุศลความดี แล้วก็เขาเรียกอะไรนะ เป็น เป็นสัมมาทิฏฐิอ่ะ อืม เป็นสัมมาทิฏฐิ มองเห็นความดีของคนอื่นให้มากๆ อันนี้คือไพ่บอกนะ ไม่ใช่แม่หมอบอกนี่ ไพ่ใบนี้นะคะ ให้มองเห็นความดีของคนอื่นให้มากๆ ให้กตัญญูรู้คุณนะคะ แล้วก็ให้ทำงานเพื่อสังคม ตรงนี้ช่วยได้ จะช่วยให้ชีวิตโดดเด่น โดดเด่นเลย แล้วก็ดีเลยนะ สว่างเลยนะ อืม ถ้าจะแก้คือแก้ตรงนี้นะ สำหรับชาวปีจอนะคะ ขอขมาพ่อแม่นะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ เห็นดีเห็นงามกับคนที่ทำความดี อนุโมทนาบุญกับคนที่ทำความดี หรือเห็นความดีของคนอื่นน่ะ นะ อย่ามองเป็นสิ่งลบแบบนี้เป็นต้น จะทำให้คุณจิตป่วย แม่หมอบอกเลยมันเป็นพฤติกรรมป่วยมาจากความคิดของคุณเองนะ มาดูกันต่อนะคะ ชีวิตคุณจากนี้จะเป็นยังไงอีก ถ้าใครที่พ่อแม่เสียไปแล้วนะคะ เอ่อ ไปปฏิบัติธรรมนะ หรือถ้าไม่งั้นทำที่บ้านก็ได้ ถ้าไม่มีเวลา สวดมนต์และนั่งสมาธิทุกวันนะ ต่ำๆวันละครึ่งชั่วโมงนะ นั่งสมาธิวันละครึ่งชั่วโมงนะคะ ถ้าทำได้มากกว่านั้นทำเลย ทำทุกวันแล้วก็แผ่เมตตาให้กับพ่อแม่ขอขมานะ มาดูกันต่อค่ะ ไปนั่งสมาธิเพิ่มด้วย อันนี้เขาเรียกว่าการเจริญปัญญาเนาะ การเจริญปัญญา การเจริญวิปัสสนากรรมฐานแบบนี้เป็นต้น คุณจะมีปัญญาญาณเกิดขึ้น แล้วจะแยกแยะผิดชอบชั่วดีได้ คุณจะรู้ว่าอะไรดี อะไรไม่ดี อะไรควรทำ อะไรไม่ควรทำนะ เออ คุณจะรู้ตรงเนี้ยมากขึ้นนะคะ สิ่งที่ไพ่บอกคือปฏิบัติธรรมมากๆทำความดีมากๆนะแล้วก็อย่าโลภด้วยนะคะบางครั้งความโลภก็เป็นจุดจุดหนึ่งที่อยากได้เราไม่ได้มันทำให้คุณจิตจิตป่วยได้ด้วย นะเหมือนมันอยากได้มากอะแล้วแบบถ้ามันผิดพลาดหรือมันผิดหวังอะไรขึ้นมาคุณไม่ได้เตรียมใจไว้ก่อนอะสามารถทำให้จิตคุณป่วยได้ นะคะเป็นลักษณะนั้นจริงๆนะเออบอกให้ นะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือ การโดนติฉินนินทาเนาะแต่นี่ก็ช่างมันเถอะนะคะ อืมไม่ต้องไปฟังมันนะคะแค่นั้นแหละเราก็ คุณก็ปฏิบัติของคุณไปนะแต่ช่วงนี้อาจจะขี้เกียจสักหน่อยนะคะอาจจะไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองนะอืม ก็แต่มันเป็นบางบางช่วงจังหวะเหมือนกันนะบทจะดูแลก็ดูแลนะบทจะไม่ไม่ทำอะไรเลยก็ไม่ทำอะไรเลยเออ ใช้ชีวิตชิลไม่คิดอะไรมากทั้งนั้นมาดูกันต่อนะคะอีกห้าใบสุดท้าย การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไพ่เทวดามาโอ้เรื่องชู้สาวนะคะใครทำสิ่งที่ไม่ดีจะถูกจับได้นะเรื่องชู้สาวนะคะไม่ว่าเราจะไปเป็นชู้เขาหรือหรือเรามีชู้หรือใดๆก็ตามอ่ะนะหรือเราโดนกระทำแบบเนี้ย นะคะ <coughs> จะถูกจับได้นะจะถูกจับได้แต่ว่าก็แยกแยะสิ่งที่ไพ่บอกคือให้แยกแยะผิดชอบชั่วดีนะคะเออนี่ก็คือสิ่งที่ไพ่บอก นะอืมแล้วชีวิตของคุณจะมีความสุขมากๆเจริญรุ่งเรืองเติบโต สุขสบายนะทำความดีมากๆบุญจะให้ผลด้วยนะปีจอนะคะจะสุขสบายมากๆคิดสิ่งใดก็สมความปรารถนามีกินมีใช้มีความสุขแต่อย่าทำอะไรที่ไม่ดีเท่านั้นเอง แม้แต่กระทั่งความคิดอืมกตัญญูจะทำให้ชีวิตสว่างไสวและรุ่งเรืองอยากได้อะไรก็ได้แบบนั้นเลยนะอืมโอเคแม่หมอขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามรวมไปถึงคอมเมนต์แล้วก็หัวใจด้วยขอให้คุณมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองสวัสดีค่ะ